นวัตกรรมทำความสะอาดผิว เพื่อผิวสวยแบบสาวเกาหลี ใหม่ Timess Bubber Super Phyto Oxy ผลิตภัณฑ์นำเข้าจากเกาหลี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่สารกันเสีย ด้วยเทคโนโลยีการนำพาออกซิเจนเข้าสู่ใต้ชั้นผิว จะช่วยผลัดเซลล์ผิว เติมสารอาหาร เพิ่มออกซิเจนให้ผิว ประกอบด้วยสารสกัดจากบล็อกโคลีช่วยสร้างคอลลาเจนทำให้ริ้วรอยดูจางลง ช่วยชะลอวัย และยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ สารสกัดจากสาหร่ายนานาชนิด ช่วยลดอาการอักเสบบวมแดงของผิว ทำให้ผิวดูมีสุขภาพดี เม็ดเจลลี่ สารสกัดจากเผือกเกาหลี มีความละเอียดอ่อนนุ่ม สครับผิว ทำให้ไม่เกิดรอยขีดข่วน ไม่แพ้ ไม่ทำให้ระคายเคืองในขณะที่ขัดหน้า Cabbage Leaf Extract มีวิตามินซีและแร่ธาตุสูง ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียบนผิวหนัง และคืนความชุ่มชื้นให้ผิว วิสปาวให้ผิวแลดูสว่างกระจ่างใสแบบมีออร่า และซิลิเนียมยังมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระ Chicory Root ช่วยเติมเต็มคอลลาเจน ทำให้ผิวเรียบเนียน มีความยืดหยุ่น ริ้วรอยดูลดเลือน Celery อุดมไปด้วยวิตามิน ช่วยลดอาการอักเสบของสิว และควบคุมความมัน สารสกัดจากชาเขียว มีสารสำคัญโพลีฟีนอลและเมทิลแซนทีน ปกป้องผิวจากการทำลายของรังสี ยู วี บี Lemon Lime and Mandarin Orange อุดมไปด้วยวิตามินซีและ อี ที่มีความเข้มข้นสูง จึงช่วยทำให้ผิวดูสว่างอ่อนเยาว์และดูสดใส อะโวคาโด อุดมด้วยวิตามิน อี โพแทสเซียม และเลซิติน ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณ เมื่อใช้เป็นประจำ จะช่วยฟื้นฟูผิวให้กลับมาดูสดใสและดูอ่อนเยาว์ แล้วคุณจะหลงรัก Timess Bubber Super Phyto Oxy